สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะหลายอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ วันนี้นะครับผมก็จะมา spoil เรื่องชุด X Suit อันใหม่สุดเท่และอลังการงานสร้างมากผมชอบมากเลยชุดนี้ไม่รู้ทำไมนะแต่โคตรชอบเลย จริงๆผมชอบพวกแนวกรีกอยู่แล้วนะฮะพวกเทพสายกรีกแล้วพอมันเป็นชุดโพไซดอนนะบอกเลยว่าโอ้โหโดนใจโดนใจโดนใจจัดๆเลย และเพื่อไม่ให้การรอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกัน และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ และอย่างที่เพื่อนๆเห็นหน้าตอนนี้เลยนะครับ นี่ก็คือทางด้านของชุด Poseidon X Suit หนึ่ง ดาวนะครับหรือก็คือเวลหนึ่งนั่นแหละ ซึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆนะครับเอ่อ X Suit นี้ก็ detail เยอะมากเหมือนเดิม แล้วก็เป็นชุด X Suit Level หนึ่งที่โอเค ดูดีอะดูดีในเวอร์ชันหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอัปเกรดบอกเลยว่าหรูหรูหรากว่านี้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะ เนี่ยหรูหรามาก แล้วแบบ detail เยอะจ๋าๆแบบเยอะมากนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะฮะ คือ detail เยอะมาก แล้วแบบเหมือนแขนเหมือนไหล่ขวาและซ้ายเป็นหัวฉลามใช่ป่ะนะน่าจะใช่นะ แต่ detail เยอะมากนะครับสำหรับชุดนี้ถือว่าน่าภูมิใจนะ และนี่คือ broadcast นิดหน่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับในช่วงอัปเกรดให้ดูนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปดูทางด้านของในกล่องก่อนดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในกล่องนี้นะครับหรือว่าในการสุ่มนะครับก็จะมีทางด้านของตัวระเบิดเอง Squid Squad Grenade บอกเลยว่าน่ารักมากนะครับเหมือนเหมือนปลาหมึกทาโกยากิเลย น่ารักมาก น่ารักมาก แล้วก็จะมีกระเป๋า Poseidon Backpack นะครับ สวยนะ มีเอฟเฟกต์ด้วย เพื่อนเพื่อนสังเกตปะเห็นปะ เวลสามมันมีเอฟเฟกต์นะ เนี่ยเห็นมันขยับอยู่ จริงๆเวลสองมันก็มีแต่มองยากมาก แล้วก็จะมีทางด้านของ Poseidon Iron Guard นะครับ cover เออก็สวยดีนะ สวยดี ก็เหมาะกับธีมมันดีฮะ ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แย่ Ocean Iron Guard ชุดแดงด้วยเหรอ โอเค น่าจะได้ยากอยู่แหละอ๋อ มาเป็นแก๊ง แก๊งชุดแดงอีกแล้วสินะ แล้วก็จะมีชุดแบบอัปเกรดแอบแฝงอยู่ในนั้น แล้วให้เราสุ่มหนึ่งในสี่อีกแล้วสินะ แม่งเลย <laughs> Poseidon Hero Set นะฮะ ก็โอเค ไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ากับธีมเท่าไหร่แต่มันก็โอเคแหละ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ Lumos เหรอ Lumos Demon เอาไว้ยังไงวะเนี่ย น่าจะใช่มั้งเฮ้ยแต่ว่าสวยนะ ใช้ได้นะ ผมไม่ค่อยชอบหัวเท่าไหร่นะ แต่ว่าส่วนชุดผมว่าดูดีนะ อืม ไม่แย่ไม่แย่ ดูดีดูดีดูดี แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ Luna Witch Set บอกเลยว่าเป็นชุดที่ดูสวยเหมือนกัน ใช้ได้ ชอบธีมสีนี้มากเลยดำ ดำฟ้าอมทองอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีทางด้านของกรอบรูปโพไซดอน Avatar Frame นะ ก็โอเคแหละ โอเคแหละ และนี่นะครับก็คือจะเป็นทางด้านของชุดโพไซดอนในแต่ละเลเวลนะครับ อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะหนึ่งดาว และนี่ก็จะเป็นทางด้านของเลเวลสองนะครับ อันนี้คือแชร์ item ให้กับเพื่อนให้ได้ใช้กันบ้างนะ ให้ใช้กันบ้างก็โอเคนะ ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนร่างด้วยหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง แต่อันนี้ก็คือ Lobby Exclusive นะฮะ หรือก็คือใช้ในหน้า Lobby นะฮะ เฮ้ย เก๋ดีว่ะ น่ารักดี น่ารักดี ผมชอบนะ แล้วถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Level สาม ที่อัปเกรดมาหน่อยนะฮะ จริงๆก็ไม่หน่อย ดูเยอะเหมือนกันนะ จาก Level หนึ่งไป Level สาม นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย detail เพิ่มเยอะจ๋าเลยแหละ แล้วก็ Level สี่ นะครับ Victory Broadcast หรือก็คือ Kill Feed นั่นเอง ก็เป็น Kill Feed ที่อลังการดีนะครับ ผมว่ามันเด่นแหละ บอกเลยว่าเด่นแน่นอนฮะ ยังไงคนก็สังเกตนะเอาจริงๆ แล้วจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของ Level ห้า นะฮะ Entry Emote หรือก็คือตอนที่เราเข้าห้องนะฮะ บอกเลยว่าเท่จัดๆ คือแบบ น่าจะเป็นฉลามนะ ถ้าเป็นฉลามจะดูเท่กว่านี้ แต่ว่ามันเป็นปลาทูน่าหรือปลามัคเคเรลหรือปลาอะไรทุกอย่างนี่แหละ ซึ่งมันก็โอเคแหละ มันก็ดูเท่ดี แต่ถ้าเป็นฉลามผมว่าจะเท่กว่านี้เยอะเลย เดี๋ยวมันเป็นฉลามไม่ทูน่าเลยใช่ไหม มองไม่ทันว่ะ น่าจะใช่แหละ ปลาทูน่าเลย ก็เท่ดีแหละ เท่ดีแหละ เท่ดีแหละ และอีกอันนึงนะครับ Spawn Island Exclusive นะฮะ หรือก็คือตอนที่เราอยู่บนเกาะเกิดก่อนก่อนเล่นนะฮะ บอกเลยว่าอลังอลังอะอลังอะจริงๆ อีกาว่าอลังแล้วนะ อันนี้ก็อลังเหมือนกันไม่แพ้กันนะ บอกเลย ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นแบบใหญ่ขนาดไหนในเกมแต่ว่าถ้าเกิดแค่ตรงนี้ยังเห็นว่าเออ มันดูใหญ่ดีนะจากฉากหลังอะและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Final Form หรือ Level หก นะครับ ที่จะดูแบบ detail จะคือเป็นชุดที่ detail มากนะเอาตรงๆนะครับ ผมว่า detail กว่า Pharaoh แล้วก็อีกาเยอะมาก คือรายละเอียดมายับอะครับ รายละเอียดจ๋าๆเลยชุดเนี้ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่จะอัปเกรดจริงๆ จนถึง Level หก นะครับ โดยรวมแล้วนะ ไอเม็ด silver หรือไอเม็ดเงินนะฮะ ต้องใช้จำนวน สามสิบเก้า ชิ้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครดองมาแล้วประมาณครึ่งทางหรือเกือบๆก็น่าจะโอเคนะสำหรับผมผมก็มีอยู่ประมาณ แปด เม็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าหรือห่างไกลมากอีกตั้ง สามสิบเอ็ด เม็ดอะเพื่อที่จะเอาเวลหกบอกเลยว่าเจ็บหนักแน่นอนแต่เป็นชุดที่โคตรเท่นะบอกเลย ใครที่อยากจะสุ่มนะฮะกำตังไว้แน่นๆนะครับ อย่าไปเผลอสุ่มอะไรเด็ดขาดเลยนะ กำไว้แน่นๆนะ แต่แน่นอนนะฮะว่าเราไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะฮะ บอกเลยว่ามีอีก ให้เพื่อนได้รับชมกัน อีกชุดหนึ่งที่น่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของชุดนี้เลยนะ Unhinged Mort Mort Mortician เหรอ อืม อืม แอนิเมชันเท่อะชอบมากเลย น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจ แต่ชุดก็โอเคนะ ออกแนวธีมแบบพวกอียิปต์กรีกมากกว่า และแน่นอนครับ ก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่เราเห็นใน emote นะครับ เมื่อกี้นี้เลย ซึ่งชุดนี้ อ๋อ มันเป็น emote ตรงข้ามกันเลยนี่หว่า เมื่อกี้นี่คือไอ้นี่อยู่ข้างใน แต่มันสลับกันนะฮะ เออว่ะ ก็เก๋ดีนะ ก็โอเคนะ เป็นชุดที่ไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นสำหรับตัวผมเองนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆชอบหรือเปล่า แต่ก็โอเคไม่ได้แย่นะ ตัวคาอันใหม่ด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นคาที่ดูดีนะสำหรับคาไม่อัปเกรด ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็มีหมวกกันน็อกด้วยนะครับ ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ แล้วก็กระเป๋าเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ smoke grenade นะครับ ที่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนอกจากความทองอารามของมันเนาะ เพื่อนๆคงงงใช่ไหมครับว่านี่คืออะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> อัน อันนี้แค่เป็น อันนี้แค่เป็น trailer ของ skin ใหม่เท่านั้นนะฮะ อย่าเพิ่งตกใจอะไรไปนะ <laughs> ซึ่ง skin ถัดไปนะก็คือ Hypnospace นะฮะ หรือ Hypnospace Hypnospace สิ เออ ใช่ Hypnospace เฉยเลย Hypno <laughs> แต่ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างเก๋ดีนะหวือหวาดีออกธีมแบบคล้ายๆกับช่วงซีซั่นเท่าไหร่วะ ซีซั่นสิบสี่ที่มันออกแนวแบบโทนแบบสีประมาณนี้นีออนนีออนอย่างเงี้ยฮะ โทนเดียวกันเลย แต่ชุดเก๋ดีนะ ผมชอบชุดนี้มากเลย มันดูเรียบง่าย แต่ก็ไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้น ผมชอบชุดนะ แต่ไม่ได้ชอบหัวเท่าไหร่ แล้วก็หมวกกันน็อกนะฮะ หมวกกันน็อกเท่นะ เออ ดีไซน์เก๋ดีนะ แล้วก็กระเป๋า เอ้ย กระเป๋าน่ารัก ผมชอบอ่ะ อันนี้น่าโดนเหมือนกันนะฮะ กระเป๋า ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่น่าโดนเหมือนกัน เอ้ย นี่ปรินเตอร์นี่ใช่ไหม เวลสองคือปรินเตอร์ เวลสามคือ พี ซี ใช่ไหม เออว่ะ พี ซี ยุคเก่าด้วยนะเนี่ยแล้วก็จะมีทางด้านของ ยู เอ็ม พี Bug นะฮะ หรือก็คือปืนที่ออกแบบ skin bug bug นิดนึงนะ แล้วก็ Bug Pan เอ้ย Bug Pan สวย มันเปลี่ยนรูปร่างลักษณะของกระทะไปเลยอ่ะ อันนี้ดี เฮ้ย นี่ชอบ นี่ชอบ แล้วจะมี Bug Grenade ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนรูปร่างลักษณะของตัวระเบิดไปเหมือนกันนะ แต่จะไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเนาะ แล้วก็ Bug Parachute นะครับ ก็โทนเดียวกันให้ไม่มีอะไรมากมาย แล้วเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ ก็จะมีทางด้านของ Quack ด้วยนะฮะ เซต Quack อันนี้น่าสนใจมาก ดูดิ Skin น่ารักดีนะ ถ้าเสียงเป็ดหรือเสียงแมวมาก็ดีนะ ผมว่ากวนใช้ได้เลย เฮ้ยแต่หมวกกันน็อกก็เท่นะ ผมชอบเหมือนกัน Crack Agent ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบเซตนี้อ่ะเฮ้ยกระเป๋าก็สวยเฮ้ยเอาว่าชอบชอบเซตนี้นะฮะ แล้วก็ระเบิด Molotov ก็สวยเหมือนกัน และอีกเซตหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเหมือนกันฮะเลยก็คือไซ โอ พี หรือไซออฟซามูไรไซออฟเหรอ น่าจะไซออฟมั้ง ซึ่งน่าจะมาพร้อมๆกับไอชุดก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ ยู เอ ซี คันใหม่ด้วยนะ ก็โอเคแหละ ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็ เอ็ม โฟร์ ใหม่นะฮะ แล้วก็ทางด้านของกระเป๋าใหม่ด้วย ซึ่งก็เฉยๆเฉยๆเฉยๆแล้วก็ crowbar อันใหม่ แล้วก็ระเบิดอันใหม่เหมือนกัน ก็เฉยๆแหละครับ แล้วเหมือนจะมีทางด้านของ collab ของ Rich Brian อีกหนึ่งครั้งนะฮะ เหมือนเคยมาแล้วนะ skin เสียงของ Rich Brian นะฮะ แต่ผมเหมือนจะส่งไปนิดหน่อยมั้งแล้วก็ไม่ได้ก็เลยเออช่างแม่ง แต่ครั้งนี้นะครับ เหมือนจะมาพร้อมกับชุดและก็ของ skin นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งชุดผมก็เฉยๆนะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นชุดแบบชุดใส่เลยหรือว่าเป็น skin ของตัวละครสักตัวหนึ่งนะฮะ ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ดูน่าสนใจดีน่าสนใจดี ตัวคาก็ดูน่าสนใจนะครับ เออแต่เครื่องบินก็สวยดีนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงความสีสันของมันนะนะ แล้วก็กระทะก็ธีมเดียวกันนะครับ แล้วก็ร่มชูชีพ Rich Brian นะฮะ ก็โอเคแหละโอเคแหละ และที่เหลือก็เป็นของอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมว่ามันก็ไม่ได้ดูน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะผมก็จะข้ามๆไปหน่อยละกัน ยกเว้นระเบิดน่ารักมากเลย แต่เสียดายที่ไม่มีแบบ kill feed อะไรอย่างนั้นนะ ถ้ามี kill feed นะบอกเลยว่าหมูน่าโดนมาก และเหมือนจะมีการ rerun ของ skin เก่าด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเปิดเผยในเกมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวผมอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันว่ามันเปิดเผยยังไงนะ แต่อันนี้คือ skin เก่าที่สามารถแต่งเพิ่มได้เป็น skin ใหม่ งงไหมงงกันสิ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็บอกเลยว่ามีของที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเลยนะ เยอะมากๆ โดยเฉพาะทางด้านของชุดโพไซดอนกับทางด้านของปืนอัปเกรดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบอันไหน หรือรออะไรอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนถึงจะไม่ได้กดไลค์บ้างอะไรบ้างนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้